วันนี้เราจะมารู้จักเกี่ยวกับการเชื่อมแบบการต่อลวดเชื่อม แล้วก็มีวิธีมีหลักการการเชื่อมแบบไหนยังไงบ้าง นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะครับ ก็ขอให้เรา โดยการ มองนะครับ มองคิดตามแล้วก็สังเกตนะครับ มองสังเกตแล้วก็ แล้วก็ครูจะบอกเทคนิควิธีว่ามันต่อแบบไหนยังไงบ้างเข้าใจไหมครับ แล้วก็ให้เราไปทำการฝึกนะปฏิบัตินะครับ ว่าเป็นแบบไหนยังไงนะครับ หลักแรกเลยเราก็เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมก่อนนะครับ ต่อมาเราก็มาทำการ อลองลองลองอาร์คโดยที่การเริ่มนะครับ โดยการเริ่มอาร์คนะครับ เริ่มเริ่มอาร์คเป็นแบบไหนนะครับ การ เชื่อมแบบการต่อเป็นแบบไหนนะครับ ก็ ให้เราสังเกตนะครับ แล้วก็เอาไปใช้ดูโอเคนะครับ
เจ็บปลาทูป่ะ เจ็บปลาดุก
เคาะก่อน ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ เวลาเชื่อมนะครับ ก็คือเริ่มเริ่มจากจากจุดตรงปลายตรงนี้ นะครับ แล้วอาร์คยาวต่อมานะครับเดี๋ยวดูนะครับ
คนเดียวเลย จะแห้งไปเป็นประเด็น ไม่งั้นไม่สุกแล้วนะ งั้นเครื่องมันจะสุก
สุก หาไข่เครื่องนี้แม่งลงแบบ
ลักษณะแนวเชื่อมนะครับก็คือเวลาต่อนะครับ ต่อลวดเชื่อมเนี่ยก็คือลวดเชื่อม แนวสุดท้ายเนี่ยนะครับ ก็คือจุดสุดท้ายเนี่ยก็คืออยู่จุดตรงปลาย เวลาต่อให้เลื่อนมาประมาณหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งส่วนสอง ก็คือ ครึ่งครึ่งของวงกลม ถ้าสังเกตเป็นวงกลมก็คือหนึ่งส่วนสองประมาณตรงนี้ อาร์คเริ่มอาร์คตรงนี้เสร็จปุ๊บ นะให้เคลื่อนมาซ้ายหรือขวาก็ได้อาร์คเสร็จปุ๊บเลื่อนมาซ้าย ขวาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ สายลวดเชื่อมหรือเดินแนวตามที่เราต้องการมามาจนจบตลอดชิ้นงานนะครับโอเคนะครับทำแบบนี้ไปนะครับ นะเดี๋ยวดูครู
แต่ก็ตัดไปก่อน
อืม
จุดสุดท้าย จุดสุดท้ายของแนวอ่ะครูเชื่อมไปเสร็จปุ๊บแล้วก็หยุดแล้วก็ยกแล้วก็มาเติมต่อ ลักษณะนี้หมายความว่า ห้ามนะครับห้ามเอาเอาออกหรือเอาเอาลวดเชื่อมออกหมดเลยเพราะว่าสุดท้ายสุดนะตรงนี้มันจะแหว่งดังนั้นเราก็ต้องหยุดแล้วก็มาเติมใหม่หยุดแล้วก็มาเติมใหม่เพื่อที่ให้แนวมันเสมอกันโอเคครับ ครับดังนั้นบทเรียนของงานเชื่อมแบบการต่อลวดเชื่อมก็มีเทคนิควิธีแบบนี้นะครับก็ขอให้เราลองไปฝึกไปปฏิบัติกันนะครับแล้วก็มาวิเคราะห์ว่าเป็นแบบไหนยังไงแล้วก็เพื่อที่จะเอาไปแก้ไขให้งานเรามันดียิ่งขึ้นโอเคครับขอบคุณมากครับทุกคน